แว็บแรกเนี่ยที่คนดูช่องสะบัดแปรงอาจจะสะดุดตาเพราะแบบความสวยงามตามแบบสังคมนิยม แต่ดูๆไปสักพักก็จะเจอเสน่ห์ของนัทที่มันมีความแบบตลกสอดแทรกความแบบเป็นกันเองอะไรต่างๆ
กว่าจะมาเป็นจุดนี้เนี่ยมันเริ่มต้นมาได้ยังไงฮะ
จริงๆตอนเด็กนะเป็นคนที่พูดไม่เก่งไหนจะเป็นตุ๊ดอีกเราก็จะโดนล้อว่าตุ๊ดเหยินนั่นโน่นนี่เราก็เริ่มเรียนรู้ว่าเราจะต้องแต่งหน้าแต่งตัวยังไงเราถึงจะสวยเราจะพูดยังไงให้เราดูมีเสน่ห์ถ้าเรามั่นใจในรูปแบบของตัวเองอะเดี๋ยวมันจะมีคนแบบเราอะ อีกที่อยู่ในสังคมอะเขาก็จะมา follow เรา อย่างแรกต้องกล้าทำก่อนเดี๋ยวเก่งอะมันจะค่อยๆเก่งขึ้นเองแต่อย่างแรกเราต้องกล้าก่อนตัวนัทไม่ใช่คนเก่งเลยมีคนแต่งหน้าเก่งกว่านัทมีคนสวยกว่านัทแน่นอนแต่เขาไม่ได้เริ่มลงมือทำเขาไม่ได้ทำให้แสงมันมาถึงตัวเองคนก็เลยไม่ได้เห็นเขา
ความสนุกของอาชีพนี้สำหรับคุณนัทคืออะไร
นะเหมือนได้เปลี่ยนไปเป็นคนอื่นทุกวันเดี๋ยวนะก็แต่งแฟนซีเดี๋ยวก็แต่งหวานแต่งเผ็ดเหมือนนะเจอนัทในอีกเวอร์ชันหนึ่งอะในทุกๆวันตัวนัทเองอะ
เราก็ตื่นเต้น
ก็ตื่นเต้นเวลาที่นัทแต่งหน้าเสร็จนัทมองคลิปตัวนั้นแบบเฮ้ยน่ากลัววะ สนุกกับมันก่อนการทำในสิ่งที่ชอบเราจะไม่รู้สึกถูกบังคับสักเท่าไหร่ซึ่งพอเราไม่รู้สึกถูกบังคับเราก็ joy ที่จะทำกับมัน
เชื่อว่าหลายๆคนคงอยากจะเป็น beauty blogger แต่ก็คงมีความกังวลว่าก็ฉันไม่สวยผิวฉันไม่ดีฉันจะสามารถเป็นได้เหรอ
ค่ะ นัทไปร่วมงาน Content Creator Beauty Blogger ต่างๆเนี่ยทุกครั้งเนี่ยไปงานนะจะเจอคนที่มีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็หาเส้นทางตัวเองเจอน่าจะแบบ mass mass เข้าใจง่ายอ๋อ Beauty Blogger ประมาณนี้แหละแต่เราจะเจอกลุ่ม Beauty Blogger ที่อย่างเพื่อนนัทละกันมีปัญหาเรื่องสิว Product ที่จะเข้าหาเขาก็จะเป็นกลุ่มแบบควบคุมความมันเรื่องสิวโดยเฉพาะหรือ
อืม
Blogger คนนี้แบบผิวเข้มหน่อยก็จะได้อีก target หนึ่งในการแบบผู้ฟังของเขาซึ่งนัทรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องสวยตามมายาคติ
อืม
นัทเคยเจอคนขาวที่ไม่มั่นใจก็บอกว่าตัวเองไม่สวยแต่นัทเคยเจอคนที่ผิวเข้มแต่ว่ามั่นใจในผิวตัวเองนั้นมองว่าเขาสวยมากเพราะนะว่ามันคือแฟชั่นหมายถึงว่าช่วงนี้เราอยากขาวเราก็ขาวช่วงนี้เราอยากแทนเราก็แทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ มีเทคนิคหรือว่ามีวิธีการส่วนตัวในการดูแลผิวยังไงบ้างฮะ
บางทีนะก็ต้องหาสกินแคร์ที่มันเกี่ยวกับกลุ่มวิตามินซีที่จะช่วยทำให้จุดด่างดำอะไรเงี้ยจางเร็วบางทีไปทะเลกลับมาหน้าหมองคล้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านัทก็จะต้องหาตัวช่วยที่ทำให้นัทอะผิวสว่างกระจ่างใสเร็ว counter brand บางตัวแบบหลายพันหลายหมื่นเวลาถือมัน feel good อะเนาะแต่เวลาใช้มันแพ้ก็อย่าไปฝืน
อืม
งานของเรามันจะต้องแข่งขันกับความเร็ว perfect อยู่ตลอดเวลาจนบางทีชีวิตเรามันเหนื่อยมากน่าอยากกินข้าวอ่ะอีนี่ก็ต้อง คุณผู้ชมคะตอนนี้โอ๊ยน่ากินมากเลยโอ๊ยไป อ๋อมันอร่อยมากนี่คือความยากที่หลายคนอาจจะแบบไม่ทราบ
อืม
ให้ยึดจากคนดู เวลานั้นได้ไอเดียมาปุ๊บนะจะรู้สึกว่าคนดูอยากดูไหม ในหัวเรามันว่ามันเจ๋งอะ
อือฮึ
แต่พอมองในมุมคนดูปุ๊บไหนเนี่ย <laughs> ก็อย่าทำ
<laughs> จัดการรับมือยังไงกับคอมเมนต์ที่มันแย่ๆเข้ามา
ขึ้นอยู่กับอารมณ์วันนั้นหงุดหงิดอยู่อะเจอคอมเมนต์แค่แบบพี่ดองคลิปปะคะ มันก็ down ได้อะแต่เราก็อยากอ่านเพื่อที่จะได้
feedback กลับไป
ปรับปรุงนั่นนู่นนี่ บางทีหนูเจอเพื่อนคอมเมนต์แย่ๆ หรือหนูกำลังเริ่มทำช่องหนูเจอคอมเมนต์ไม่ดีหนึ่งคือจริงไหม ถ้าจริงต้องปรับปรุง ถ้าคอมเมนต์นั้นมันไม่จริงก็ช่างมัน
อืม
ฝากถึงเพื่อนๆ หรือว่าน้องๆ ที่ดูอยู่นะคะ และอยากเป็น Youtuber Beauty Blogger เนี่ย ไม่ต้องรอเงินซื้ออุปกรณ์ หลายๆ คลิปของเราที่ล้านวิวก็มาจากคลิปจากกล้องโทรศัพท์ เราเริ่มได้เลยค่ะ นึกอะไรออกลองทำ เราต้องลองทำก่อนเราถึงจะรู้ว่าคนจะดูหรือไม่ดู ถ้าวิวมันน้อยเราก็จะได้จำว่าอ๋อแบบนี้อย่าไปทำอีก เราก็ลองทำแบบใหม่ๆ แต่ถ้าเราไม่ได้ลองเลย เราจะไม่รู้อะไรเลยสักอย่าง